วัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาทำ
ทดลองลม
นม
พัดสิ่งใดได้
พัดสิ่งใดได้นะคะ
วิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
วิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
ค่ะอันนี้อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีดอกไม้แห้งแล้วก็มีหลอดเป่า
แล้วก็มีอะไรคะไม้บล็อก
ของ
ค่ะแล้วก็มีอะไรคะ
แต่มันเป็นของเล่น
ค่ะแล้วก็มีอะไรคะ
ดินสอ
ค่ะ นี่นะคะบอกเพื่อนๆนี่ทดลองวิทยาศาสตร์ที่คุณครูให้มาทดลองใช่ไหมคะค่ะพี่แป้งกำลังจะทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ อันดับแรกใช้ใบไม้ก่อนค่ะ พี่แป้งมีหลอดเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้
เป่าโอเคปังหวานเดี๋ยวเพิ่งเอามาก่อนเอาหนึ่งสองสามเป่าพร้อมกัน เฮ้ย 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 โอ้ไปไกลเลยอันนี้มันเคลื่อนที่ได้ไหมคะ ปังหวานแป้งหอมใบไม้เคลื่อนที่ไหมคะ เคลื่อนที่นะคะโอเคอ่ะทดต่อไปลองดินสอบ้าง ลองเป่าดินสอดิ เป่าดินสอดิเฮ้ยดินสอก็วิ่งเหรอเนี่ยเอาใหม่ลองดูอีกรอบนึง โอ้ต้องเป่าแรงๆดินสอวิ่งได้นะคะ ว้าวไกลด้วยต่อไปไม้บล็อก ไปไหมมันไปไหม โอ้ของปังหวาน เดี๋ยวของปังหวานต้องเพิ่มน้ำหนัก เพราะว่ามันเบา ลองเป่าดู
มันไม่ได้อ่ะ
เป่าได้ไหมคะไม้บล็อกเป่าไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วที่ทดลองมาเมื่อกี้ใบไม้กับดินสอ เคลื่อนที่ไหมคะ แล้วอันนี้เคลื่อนที่ไหมคะไม่เคลื่อนที่ใช่ไหมคะสรุปให้คุณครูฟังสิคะอันไหนเคลื่อนที่อันไหนไม่เคลื่อนที่
อันนี้เคลื่อนที่อันนี้ อันนี้ไม่เคลื่อนที่
เย้เก่งมากค่ะ บอกเพื่อนๆทดลองเหมือนพี่แป้งไหมคะสนุกไหมคะ
สนุกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกลองเป่าดูลองเป่าดู เป่ามาใบไม้ก่อน
ไม่ ต้องสวัสดีค่ะก่อน
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาทำทดลองวิทยาศาสตร์ชื่อว่าน้องแป้งหอมนะคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออานันทิยาพรศรีแสงชื่อว่าน้องแป้งหอม
อยู่ห้องคุณครูอะไรคะ
เรียกเราครูอ้อย
จาก ค่ะอยู่ชั้นอนุบาลอะไรคะ
อนุบาล1/2ค่ะ
โรงเรียน
มหาไห่ศึกษาบ้าน
โอเคเลยค่ะวันนี้จะมาทำการทดลองอะไรคะ
การทดลองอันนี้
การทดลองลมเคลื่อนที่ได้
และต่อไปก็เอา อันนี้มา
น้องชื่อเด็กหญิงอะไรคะน้อง
เด็กหญิงอะ
ไม่เนี่ย น้องคนนี้ชื่อน้องอะไร
ปังหวาน
ชื่อจริงชื่อน้องอะไร
ชื่อน้องปังหวาน
ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงอะไร
เด็กหญิงอะ
อภิน
อภิน
อภิญญาพร
อภิญญาพร
นามสกุล โอ้ ใบไม้ปลิวไกลเลยใช่ไหมคะ บอกเพื่อนๆซิใบไม้ปลิวไกลไหม ทำดู โอ้ ขนาดยังไม่เป่าเนี่ย
โอ้ย
เป่า โอ้ ปลิวไกลเลย ข้ามฝั่งไปเลย อ่ะ ลองเป่าตัวนี้ทีนี้ ลองเป่าตัวนี้ โอ้โห ได้ อ่ะ ลองดูตัวนี้ ไม่ได้ ตัวนี้ โอ้โห ไม่ได้ เก่งมาก อ่ะ บอกเพื่อนๆสิคะ ขอตัวลาไปก่อน
เอาดินสอบ้าง
เอาดินสอบ้าง ปังหวาน
เฮ้ย เอาเยอะ
เป่า เป่า ไม้ดินสอเคลื่อนที่ได้
เฮ้ย น้องต้องอยู่ตรงนี้ เฮ้ย น้องต้องอยู่ตรงนี้
เอ้ย น้องอยากเคลื่อนที่ไง น้องโดนลมเป่ามาเคลื่อนที่มาได้
เฮ้ย น้อง อ่ะ พี่ไม่พาเล่นแล้ว
อ่ะ บอกเพื่อนๆก่อน ขอตัวลาไปก่อนก่อน
น้อง หนูจะเล่นไหม
หนูทำการทดลองเสร็จแล้วบอกเพื่อนๆก่อน
อย่าเล่นไหม โอเค ถ้าอยากเล่นก็มาฝั่งนี้
อ่ะ บอกเพื่อนๆก่อน ขอตัวลาไปก่อนก่อนเร็ว
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้